สวัสดีครับ ผมจะสอน วิธีการทำ Wi-Fi Mirrorlink กับ รถ Mazda 3 นะครับ Skyactiv สิ่งที่มีคือ สาย USB กับโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปเข้ามานะครับ ให้เราเปิดแชร์ Wi-Fi ที่มือถือ แล้วเข้าไปที่รถนะครับ ไปที่ การตั้งค่า เลื่อนมาที่ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ การจัดการเครือข่าย แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่แชร์มาจากมือถือนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิดแอป ที่เราโหลดมานะครับ แล้วเปลี่ยน IP ตัวแรกนะครับ เป็นของรถนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของรถนะครับ IP ตัวไหน ให้เราเข้าไปที่ตัวเดิมนะครับ ที่มือถือของเราที่เราเปิด Wi-Fi Hotspot นะครับ มันมีตัวหนึ่งที่ว่าเป็น CMU ให้เรากดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ใช้เฉพาะ ที่ผมไม่รู้นะครับว่ายี่ห้ออื่นจะเป็นไหมนี่ของผมใช้ของ Samsung มันก็จะเขียนขึ้น IP address ของ CMU CMU ก็คือของรถ Mazda เรานะครับ เราก็จับจดไว้ แล้วเราก็มากรอกที่แอปนะครับ ในแถวแรก กรอกเสร็จนะครับ เราก็กด เราก็เชื่อมต่อสาย USB กับมือถือกับรถไว้นะครับ แล้วก็กด Check connection status นะครับ ได้ ถ้าได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นสีเขียวแล้วก็จะขึ้นเมนูครับ เป็นอันเสร็จครับผม แต่ถ้ามันไม่มีเสียงนะครับ ให้เราเปิดบลูทูธ ในมือถือเชื่อมต่อกับรถไว้เลยนะครับ ส่วนในรถไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าเชื่อมต่อมือถือในรถเสร็จเรียบร้อยก็ปล่อยไว้เลยครับ ถ้าเราเล่นไฟล์หรือว่าเล่นอะไร ในมือถือมันก็จะขึ้น ถ้าสมมุติเราจะใช้ Screen Mirror Link นะครับ เราให้เรากดที่ Screen Mirror Link แล้วเราก็รอ ให้มันเชื่อมต่อครับ ครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ครับผม แล้วเราก็เข้าแอปต่างๆ มันก็จะขึ้นที่หน้าจอ ตัวรถเราเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเข้า YouTube นะครับ ส่วนที่มันลายๆนี่ตัวมันไอ้หน้าจอมันไม่ชัดนี่ก็เพราะว่า ตัว สายนะครับ อยู่ที่คุณภาพของสายด้วย ครับผมขอบคุณมากครับ